เตรียมพร้อมลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ 69 ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็มีข่าวคราวความเคลื่อนไหวของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาฝากกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคย ก่อนที่จะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เตรียมพร้อมเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ 2569 ใช้เอกสารอะไรบ้าง รอลงทะเบียนรอบใหม่เมื่อไร อัปเดตลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ 2569 ล่าสุดท่านนายกได้มอบหมายให้กระทรวงการคลัง เตรียมความพร้อมเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ โดยขอให้พิจารณาไปพร้อมกันกับการทำโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส 2 คาดว่าจะมีความชัดเจนภายในเดือนธันวาคม 2568 แล้วจะเริ่มใช้จ่ายได้ภายในเดือนมกราคม 2569 กรณีคนละครึ่งพลัสเฟส 2 นะคะ โดยรอบก่อนหน้านี้การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เปิดให้สามารถลงทะเบียนได้ทางเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียน 7 หน่วยงานที่ต้องใช้เอกสารและมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ เอกสารลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐกรณีไม่มีครอบครัว แบบฟอร์มการลงทะเบียน บัตรประชาชนของผู้ที่ลงทะเบียน กรณีมีครอบครัว แบบฟอร์มการลงทะเบียน บัตรประชาชนผู้ที่ลงทะเบียน บัตรประชาชนของคู่สมรสและสำเนาพร้อมลงลายมือชื่อ กรณีผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางมาลงทะเบียนได้ด้วยตัวเอง สามารถมอบอำนาจให้บุคคลอื่นมาลงทะเบียนแทนได้โดยใช้เอกสารดังนี้ แบบฟอร์มการลงทะเบียน สำเนาบัตรประชาชนของผู้ที่ลงทะเบียนพร้อมลงลายมือชื่อ บัตรประชาชนของคู่สมรสและสำเนาพร้อมลงลายมือชื่อ เอกสารสำหรับมอบอำนาจคือหนังสือมอบอำนาจ บัตรประชาชนของผู้ที่ได้รับมอบอำนาจ สำเนาประจำตัวคนพิการถ้ามี หรือใบรับรองแพทย์ถ้ามี คนที่จะไปลงทะเบียนบัตรสวัสดิการรอบใหม่ก็เตรียมเอกสารดังกล่าวมาจากข้างต้นนะคะทุกคน ถ้ามีข่าวคราวอัปเดตการลงทะเบียนทางช่องก็จะรีบอัปเดตรายงานข่าวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างรวดเร็วทันใจเลยนะคะ ส่วนคลิปหน้านั้นจะมีข่าวคราวอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมคอยติดตามชมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทำคลิปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทำคลิปด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ